สวัสดีครับ ผลงานของผมคือ ICT สร้างคุณธรรม ICT สร้างคุณธรรมก็คือการที่ให้นักเรียนมี ลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ครบ 100% ตามนโยบายของผู้บริหารโรงเรียนครับผมดังนั้น ICT สร้างคุณธรรมผมได้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาที่พัฒนาจาก Microsoft Visual Basic พร้อมครับ Flash 3 พื้นฐานของโปรแกรมตัวนี้คือมาจากทฤษฎีต้นไม้จริยธรรม ตามแนวความคิดของการพัฒนาคุณลักษณะพึงประสงค์ตามที่หลักสูตรแกนกลางปี 2551 ตั้งไว้โอเคครับ ก็คือเดิมทีนั้นเราให้แต่ละห้องเรียนเนี่ย ตั้งต้นไม้คุณธรรมขึ้นมา โดยการบันทึกพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ ด้วยใบไม้สีเขียวแทนพฤติกรรมที่พึงประสงค์ สีดำแทนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยตามรูปอย่างนี้ครับ จากนักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ ไม่ดีขึ้นมาปุ๊บก็จะถูกบันทึกด้วยใบไม้สีดำอันนี้มันไม่เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะอะไรเราจะบูรณาการเพื่อ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เลยคิดนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นำไปใช้ให้นักเรียนได้บันทึก นักเรียนทุกคนจะมีสมุดบันทึกความดีของทุกคนอยู่แล้ว ในทุกกลุ่มสาระก็จะสอดแทรกพฤติกรรมอันพึงประสงค์นี้เข้าไป โดยให้บันทึกความดี ดังนั้นหลังจากที่บันทึกเข้าไปในส่วนของนวัตกรรมแล้วออกมา เด็กก็จะมี พัฒนาการที่คุณลักษณะพึงประสงค์เพิ่มมากขึ้น เขาจะได้ใบไม้สีเขียว อันนี้คือยังไม่เกิดแรงจูงใจ ดังนั้นผู้บริหารเลยมีการตั้งรางวัลเป็นรายเดือน ภาคเรียน แล้วก็ปีการศึกษา เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขาเกิดทำความดีมากขึ้น ครับผม คราวนี้มาดูในส่วนของ ตัวนวัตกรรมนะครับ เขาก็จะใส่ใบไม้สีเขียว อย่างดูเด็กชายคนนี้นะครับ ใบไม้สีเขียวจะแทนพฤติกรรมดีที่เขาได้ทำไว้ในแต่ละวัน ตามสมุดบันทึกความดี ซึ่งการที่มีสมุดบันทึกความดีก่อนที่จะมาลงที่นี่ก็คือเป็นตัวกลั่นกรองก่อน โดยครูประจำชั้นถึงจะมาบันทึกได้ ดังนั้นถ้าเกิดอยู่ๆเข้ามาบันทึกในนี้แล้วไม่ตรงกับในสมุดบันทึกความดี ก็จะใบไม้นั้นครูประจำชั้นก็จะคอยเช็คอีกทีว่าจะถูกลบไป หลังจากที่นักเรียนได้บันทึกเอาสมุดบันทึกความดีมาบันทึกในตัวนวัตกรรมตัวนี้ใช่ไหมฮะก็คือเด็กจะเลือกตามชื่อของเขา ถ้าเขาทำพฤติกรรมดีตามสมุดบันทึกความดีของเขา แล้วก็แต่ละใบเราให้คะแนนที่ 5 คะแนน ดังนั้นคุณลักษณะพึงประสงค์ก็คือถ้าให้ทำดีอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เราจึงต้องมีการบันทึกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปด้วย ก็จะถูกหักลบไป 5 คะแนน เช่นกัน ดังนั้น การที่เขาคิดว่าเขาทำไม่ดีแล้วจะไม่ถูกบันทึก เพราะว่าเราไม่ในสมุดบันทึกความดีเราจะบันทึกแต่ความดีใช่ไหมแต่ ในการสังเกตการของสภานักเรียนครูประจำชั้นเองก็ดี ก็จะมาบันทึกให้ตัวเขาด้วยได้ สภานักเรียนก็สามารถบันทึกได้ด้วยครับ มีบูรณาการร่วมกันใช้ทำกิจกรรมนี้ร่วมกันครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการดู รายงานผล เป็นทั้งรายเดือนและรายปี